เหตุคนร้ายก่อเหตุชิงทรัพย์ห้างทอง ซี พี Gold Master ในห้างโลตัสภูเก็ต เมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที เป็นชายรูปร่างท้วมผิวคล้ำ ผมสั้น อายุประมาณ สี่สิบ กว่าปี สูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร และได้ใช้อาวุธปืนยิงนายอภิเชษฐ์ชูเกลี้ยง พลเมืองดีเสียชีวิต แล้วหลบหนีไป ผู้ใดแจ้งเบาะแสนำไปสู่การจับกุมคนร้าย รับเงินรางวัล สี่แสน บาท โดยสามารถแจ้งเบาะแสได้ที่พลตำรวจตรีโชติชวานวิวัฒน์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ต หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เก้า หก ศูนย์ หก แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง พันตำรวจเอกเสริมพันธ์สิริคง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองภูเก็ต หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง หก สาม และ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เก้า สอง ห้า ห้า แปด แปด และที่พันตำรวจโทประวิตรเอ้งชวน สารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองภูเก็ต หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า แปด หก หก แปด